วันนี้ผมมาร้านขนมจีนร้านลับๆนะครับร้านนี้จะอยู่ลึกมากแต่ แปลกมากเลยนะครับ คนกินกัน หลายร้านเออ คนกินกันหลายโต๊ะเลย อันนี้เป็น
กะทิไก่ค่ะ
กะทิไก่เนาะ อันนี้
อันนี้ป่าปลาช่อน
อันนี้ป่าปลาช่อน
เขียวหวานหมู
อันนี้เขียวหวาน
แล้วก็กะทิใต้
กะทิใต้
แล้วก็น้ำเงี้ยว
แล้วก็น้ำเงี้ยว แกงป่าปลาช่อนนะครับ ดูก็ทำ น้ำข้นมาก ขายยังไงครับเนี่ย
ชามละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะ นี่เป็นแกงกะทิใต้ ดูคนคักเลยนะครับ โอ้ มีน้ำพริกปลาร้าให้ฟรีด้วย แล้วก็จะมี พริกทอดแบบนี้ เป็นบุฟเฟ่ผักกันเลยทีเดียวนะครับดูว่าผักเต็มเลยนะฮะ ดูน่าทานมากเลย มากันเป็นสวน
ต้มน้องก็มีนะคะ เท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่น่าทานมาก เขาจัดเต็มจริงนะครับร้านนี้ พอดีผมเห็นในเพจ ถูกใจก็เลยตามมา
ปลาร้านี่ก็ตักได้นะคะปลาร้าตักฟรีนะ
ครับเป็นน้ำพริกปลาร้าหรืออะไรครับ
ค่ะเป็นปลาร้าบอง
เป็นอ๋อปลาร้าบอง
ค่ะมีผักค่ะ
โอ้สุดยอด ร้านลึกๆที่ไม่ธรรมดา อืมได้แล้วครับนี่นะครับผักเยอะจริงๆสุดยอดจริงๆถ้วยนี้เป็นน้ำยากะทิใต้นะครับ ก็ทำได้ข้นมากนี่ผมสั่งเป็น แกงป่าปลาช่อนไป บุฟเฟ่ผักนะครับที่นี่ แคบหมูขายยี่สิบห้าบาทเองนะ อืมแคบหมู ดีมาก นี่ห้าสิบบาทนะครับ อืม อร่อยอ่ะ ผักเขาตัดใจมาก อืม ผมชอบผักนี้ ไม่รู้เขาเรียกผักอะไรเนาะเนี่ย มันจะออกฝาดๆเปรี้ยวๆ ใครรู้บอกแอดมินหน่อย อืม อืม อร่อย อืม นี่ ถ้ายังเผ็ดไม่พอ มีพริกป่นให้ ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้า จนถึงหกโมงเย็นนะ หยุดเฉพาะวันพุธนะครับ อืม อืม อืมชอบมาก ผักเยอะ อืม ลืมชิม น้ำยากะทิใต้ ดูสีสันเขาจัดจ้านมาก อืม อร่อยอ่ะ เขา น่าจะตำปลาใส่เนาะ อืมอร่อย